น้ำเอาป้ายลงนิดนึงฝั่งน้ำอะเอาลงนิดนึงเออโอเคสวยแล้วค่ะ
น้องเขาไปบ้านเพื่อนมาเนาะแล้วก็จะกลับเข้าที่พัก
อืม
เพราะว่าน้องเขามาพักอยู่ที่เพชรบูรณ์เลยเขาเช่าหออยู่เนาะ
อ๋อครับ อืม
แต่จริงๆบ้านน้องเขาอยู่หล่มสัก
อ๋อครับมาเรียนหรือมาทำงานครับคุณแม่
ค่ะ มาทำงานค่ะ
อ๋อครับผม ก่อนหน้านั้นเรา มีลางสังหรณ์อะไรไหมครับคุณแม่
ก็ไม่มีนะคะก็ปกติดี
อืม ปกติดีเนาะ
ไม่มีอะไร
ตอนที่ หมอมาคุยด้วยเนี่ยคุณแม่ตัดสินใจยากไหมแม่
ก็ไม่ยากนะคะเพราะว่าก็เป็นความประสงค์ของน้องเนาะเพราะว่า วันที่15ที่ผ่านมาเขาไปงานวันเกิด ป้าเนาะซึ่งเป็นพี่สาวของคุณแม่เนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็พูดเปรยๆว่ายังไม่ได้ไปลงชื่อแจ้งความประสงค์เลยว่าจะบริจาคอวัยวะอะไรเงี้ย
อืมครับ
แม่ก็ ตามใจเขาแล้วพอคุณหมอมาถามเนาะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ตัดสินใจไม่ยากอะค่ะแต
อืม่
ที่ตัดสินใจช้านิดนึงก็คืออยากรอน้องอ่ะเผื่อน้องมีปาฏิหาริย์น้องกลับมานะทีนี้ถ้าหมอบอกว่า
อ๋อ อืมครับ
ไม่กลับมาแน่นอนเราก็เลยตัดสินใจ
อืมครับ
ตามที่คุณหมอให้คำแนะนำอะค่ะ
ครับแล้วคุณแม่รู้ไหมครับว่าน้องเขาสามารถบริจาคอะไรได้บ้างอะครับ
ตอนนี้คือต้องรอจากแพทย์ไปก่อนก็คือทางทีมแพทย์ท่านบอกว่าถ้าอะไรที่
อืม
มีประโยชน์ต่อคนไข้รายอื่นได้
ครับ
ถ้าใช้ได้เนาะก็ให้หมดเลยนะ
ครับ อ๋อครับผม
ตามนี้ค่ะ
ครับผม ถ้าน้องรับรู้ได้ตอนเนี้ยแม่อยากจะฝากบอกอะไรกับน้องไหม
ก็บอกว่า ขอกุศลผลบุญครั้งเนี่ย ส่งผลให้ลูก ไปอยู่ในสถานที่ ที่ดีเนาะ
อืม
แล้วก็ การตัดสินใจของลูกก่อนหน้านี้คือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะเพราะว่าการ
อืม
ให้ชีวิตผู้อื่นก็ถือเป็นการช่วยชีวิตผู้อื่นเป็นการทำบุญที่ มัน ถือว่าเป็นการทำบุญที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
อืมครับผม
นะคะ
ครับ ในเช้านี้ทางโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ก็ต้องขอสาธุอนุโมทนาบุญกับทางครอบครัวผู้บริจาคอวัยวะนะครับ
ครับ
ซึ่งประสบอุบัติเหตุเป็นผู้ป่วยหญิงอายุ 27 ปีนะครับแล้วก็ได้บริจาคไต2ข้างนะครับ
อืม
บริจาคดวงตา2ข้างลิ้นหัวใจแล้วก็เส้นหลอดเลือดดำใหญ่ที่ขาซึ่งก็แปลว่าอย่างน้อยไปช่วยคนได้เกือบ6คนนะครับสำหรับการบริจาคอวัยวะในโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ในรอบ
อืม อืม
4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นนโยบายมุ่งเน้นตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพราะว่าเรายังมีผู้ที่อวัยวะวายต้องรอการปลูกถ่ายอวัยวะในประเทศไทยเราเป็นจำนวนมาก
อืม
โดยเฉลี่ยนะครับทุกปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 เป็นต้นมาเนี่ยเรามีการ จัดหาอวัยวะสำหรับผู้บริจาคซึ่งทางโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เป็นสะพานบุญนะครับยกตัวอย่างในปี 63 เนี่ยเราได้เคสบริจาคอวัยวะ 23 รายซึ่งเป็นไตนะครับ12
อืม
ข้างนะครับตับ 1 หัวใจ 1 ลิ้นหัวใจ 3 แล้วก็ดวงตา 27 ซึ่งหมายความว่าเรามีอวัยวะไปให้ปลูกถ่ายเนี่ย
อืม
44 ท่านนะครับ
อืมครับ
ในปี 64 ที่ผ่านมานะครับทั้งปีเนี่ยเราได้ไตไป 18 ข้างนะครับได้ลิ้นหัวใจไป 2 ได้ดวงตาไป 45 ดวงนะครับแปลว่าเรามีผู้บริจาคอวัยวะ
อืม
39 รายไปช่วยคนที่รอปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ย 65 รายนะครับ 65 คนที่มีปัญหาทุกทนทุกทรมานจากอวัยวะวายก็จะได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะดังกล่าวนะครับสำหรับปี
อืม ครับ
65 นะครับในปีนี้นะครับเราก็มีการบริจาคไตไปแล้ว 4 ข้างนะครับตับ
อืม
1 หัวใจ 1 ลิ้นหัวใจ 1 แล้วก็ดวงตาอีก 6 ดวงจากผู้บริจาคอวัยวะทั้งหมด 8 รายนะครับก็แปลว่ามีคน 13 คนได้อวัยวะนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เนี่ยก่อนอื่นเราต้องแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียนะครับเพราะว่ามาจากอวัยวะที่ มีผู้ประสบเหตุทำให้เกิดภาวะสมองตายและนำอวัยวะไปใช้
ครับ
นะครับหรือดวงตานี่ก็เสียชีวิตแล้วก็ไม่มีข้อบ่งห้ามทางการแพทย์นะครับแต่ทางครอบครัวมีจิตศรัทธาในความเป็นสะพานบุญที่จะบริจาคอวัยวะให้คนที่ยังต้องรอคอยผมขอขอบคุณทีมงานนะครับคุณหมอคุณพยาบาลของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ที่ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญและที่สำคัญคือสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับที่ช่วยทำให้คนเพชรบูรณ์เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องของการบริจาคอวัยวะนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสะพานบุญแต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ถนนของเพชรบูรณ์เราเนี่ยเป็นระยะทางไกลนะครับก็ให้พวกเราเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอก่อนออกเดินทางไม่ดื่มสุรานะครับแล้วก็หยุดพักเป็นระยะระยะเพื่อความปลอดภัยในเส้นทางจราจรขอบคุณครับ
อืม อืมครับ อืม